สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หยกนะคะ มีท่าโยคะคนท้องง่ายๆนะคะ ซึ่งสามารถออกกำลังกายได้ภายในเวลา 20 นาทีนะคะ มาฝากคุณแม่ๆกันนะคะ ซึ่งจะช่วยให้คุณแม่นะคะ ผ่อนคลายนะคะ อารมณ์ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็มีแรงกระปรี้กระเปร่านะคะ สามารถที่จะเริ่มวันใหม่ได้โดยที่ไม่เหนื่อยง่ายจนเกินไปนะคะ และช่วยให้คุณแม่นะคะ พักผ่อนนอนหลับสบายได้มากขึ้น ลดอาการในระหว่างที่ตั้งครรภ์นะคะ อย่างเช่นอาการเป็นตะคริวนะคะ หรือว่าปวดหลังปวดขานะคะ มาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าท่าในการออกกำลังกายของแม่หยกมีอะไรบ้างค่ะ ให้คุณแม่นั่งอยู่ในท่าขัดสมาธินะคะ แล้วก็ให้ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ จับที่หน้าท้องนะคะ มือข้างนึงจับที่หน้าอกนะคะ ท่านี้นะคะจะเป็นท่าเตรียมนะคะ ใช้ในการช่วยฝึกการหายใจค่ะ ให้คุณแม่หายใจเข้าออกนะคะ ประมาณ 5 ครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่สอง หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ หายใจเข้า และหายใจออก ครั้งที่ 5 ค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นท่าวอร์มร่างกาย ให้คุณแม่ประสานมือกันด้านหน้านะคะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นให้คุณแม่ยกแขนขึ้นและหายใจเข้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกมือลง หายใจเข้า หายใจออก ทำจำนวน 3 ครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก จากนั้นนะคะ จะเป็นท่ายืดเหยียดด้านข้างนะคะ ให้คุณแม่ยกแขนนะคะ ด้านซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วหายใจเข้าค่ะ เริ่มจากด้านขวานะคะ หายใจเข้า เอนไปทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้น หายใจออก หายใจเข้า เอนไปทางด้านขวาค่ะ หันมองไปทางด้านเพดานนะคะ แล้วหายใจออก ทำซ้ำ3ครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ จากนั้นนะคะ จะเป็นท่ายืดเหยียดลำคอนะคะ ให้คุณแม่เอนศีรษะไปทางด้านขวานะคะ หายใจเข้า นับ3ลมหายใจค่ะ ออก เข้า ออก ครั้งที่2เข้า ออก ครั้งที่3จากนั้นเอนศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ เข้า ออก เข้า ออก ครั้งสุดท้ายเข้า ออกค่ะ จากนั้นกลับเอนศีรษะมาอยู่ในท่านั่งตรงนะคะ แล้วก้มศีรษะลงค่ะ
หายใจเข้า ออก ทำ3ครั้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่2หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่3
และเอนศีรษะมาอยู่ในท่าตรง จากนั้นคุณแม่หายใจเข้า เอนศีรษะขึ้นมองเพดานนะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่2หายใจเข้า
หายใจออก ครั้งที่3แล้วกลับมาอยู่ในท่านั่งตรงค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นท่าบริหารไหล่ค่ะ ให้คุณแม่ใช้มือนะคะจับที่หัวเข่านะคะ แล้วหมุนหัวไหล่นะคะไปทางด้านหลังค่ะ แล้วหายใจเข้านะคะทำ3ครั้ง หายใจเข้า ออก หายใจเข้า ออก หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ จากนั้นนะคะ จะเป็นท่าวอร์มร่างกายท่าสุดท้ายก็คือท่าบิดเอวค่ะ ให้คุณแม่ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ จับหัวเข่าซ้ายค่ะ มือขวานะคะ จับที่หัวเข่าซ้ายนะคะ แล้วมือซ้ายนะคะวาดไปทางด้านหลังค่ะแบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้คุณแม่นั่งหลังตรงนะคะ หายใจเข้า แล้วบิดศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ หายใจออก จากนั้นนะคะ ให้คุณแม่หายใจเข้าออกนะคะ เป็นจำนวน5ลมหายใจค่ะ เข้า ออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า และหายใจออก จากนั้นนะคะสลับข้างนะคะ ให้คุณแม่กลับมาอยู่ท่าตรง แล้วใช้มือข้างซ้ายจับที่หัวเข่าขวา มือขวาวาดไปด้านหลังนะคะ จากนั้นนะคะ หันศีรษะไปทางด้านขวาหายใจเข้า ออก หายใจเข้าออก5ลมหายใจเหมือนเดิมค่ะ ออกครั้งที่1เข้า ออก ครั้งที่2เข้า ออก ครั้งที่3เข้า ออก ครั้งที่4เข้า ออก ครั้งที่5เข้า แล้วกลับมาอยู่ในท่าเดิมค่ะ จากนั้นทำซ้ำอีกเซตหนึ่งนะคะ ถ้าคุณแม่ยังไหวนะคะ ต่อไปนะคะ แม่หยกนะคะจะทำท่ายืดเหยียดแผ่นหลังนะคะ ช่วยลดอาการปวดเมื่อยหลังนะคะ ให้คุณแม่นะคะ ใช้มือนะคะ ให้คุณแม่ วางมือนะคะให้ตรงกับหัวไหล่นะคะทั้งสองข้าง หัวเข่าให้ตรงกับสะโพกนะคะแล้วก็วางปลายเท้าลงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้คุณแม่ หายใจเข้าแผ่นหลังนะคะ
หายใจออก โก่งหลังนะคะ
โก่งหลังให้กระดูกก้นกบนะคะ ดันกระดูกก้นกบเข้ามาให้ชิดมากที่สุดนะคะ1ครั้งนะคะเราจะทำทั้งหมด5ครั้ง หายใจเข้า
หายใจออก
ครั้งที่2หายใจเข้า
หายใจออก
ครั้งที่3หายใจเข้า
หายใจออก
ครั้งที่4หายใจเข้า
หายใจออก
ครั้งที่5หายใจเข้า
หายใจออก
ครั้งสุดท้าย จากนั้นให้คุณแม่ตั้งปลายเท้าขึ้นนะคะ แล้ว เดินมือไปข้างหน้านะคะ ให้มากที่สุดแล้วก้มตัวลงก่อนก้มศีรษะลงแตะพื้นค่ะ หายใจเข้าด้วยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก5ครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่2หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่3หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่4หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่5แล้วให้คุณแม่เดินมือกลับมานั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมายืดเหยียดขากันนะคะโดยให้คุณแม่นะคะนั่งเอาเท้านะคะประกบกันทั้งสองข้างนะคะแล้ว ให้คุณแม่ขยับหัวเข่าซ้ายขวานะคะท่านี้เราเรียกว่าท่า butterfly ค่ะ ให้คุณแม่นับนะคะ10 ถึง 20 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะ จากนั้นนะคะให้คุณแม่ใช้มือนะคะทั้งสองข้างจับที่เท้านะคะให้แขนของคุณแม่นะคะ วางแขนของคุณแม่นะคะลงไปบน หน้าแข้งนะคะแล้วก้มตัวลงต่ำนะคะ ก้มศีรษะลงนะคะ ให้หลังเหยียดตรงนะคะแล้วหายใจเข้าออก5ครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หนึ่งครั้ง หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่สอง หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่สาม หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่สี่ หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่ห้า แล้วให้คุณแม่หายใจเข้า
แล้วกลับมาอยู่ในท่านั่งตรงค่ะ จากนั้นนะคะให้คุณแม่ เหยียดขานะคะไปทางด้านหน้านะคะ แล้วให้คุณแม่กระดกปลายเท้าขึ้นลงนะคะ เป็นจำนวน 5 ครั้ง ท่านี้นะคะจะเป็นการยืดเหยียดขาของเรานะคะ แต่ ถ้าคุณแม่เกร็งจนเกินไป ก็อาจจะเกิดตะคริวได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่คนไหนที่เป็นตะคริวง่ายให้ระวังในท่านี้ค่ะ กระดกปลายเท้าหายใจเข้านะคะ หายใจออก เหยียดปลายเท้าลงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่สอง หายใจครั้งที่สาม หายใจเข้า หายใจออก ครั้งต่อไปครั้งที่สี่ หายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออก แล้วให้คุณแม่นะคะ นั่งหลังตรงนะคะ กางขาออกนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ให้คุณแม่นะคะ นั่งหลังตรงนะคะ แล้วยกมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออก ก้มตัวลงเอามือจับที่ข้อเท้านะคะ ถ้าใครไม่ถึงจับที่หน้าแข้งก็ได้นะคะ แล้วก้มศีรษะลง อย่าลืมให้หลังตรงด้วยนะคะ แล้วก็ให้คุณแม่หายใจเข้าออก 5 ครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้นะคะให้คุณแม่เหยียดขาให้ตรงนะคะ จะได้ช่วยยืดกล้ามเนื้อใต้ โคนขาของเรานะคะ หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่สอง หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่สาม หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่สี่ หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่ห้า แล้วหายใจเข้า
ดันตัวกลับมาอยู่ในท่านั่งตรงค่ะ ท่านี้นะคะคุณแม่จะทำซ้ำอีกเซตหนึ่งก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะงอขานะคะข้างที่ถนัดข้างไหนก็ได้นะคะซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ค่ะ เข้าหา ลำตัวนะคะแม่หยกจะงอเข่าด้านซ้ายด้านขวาก่อนนะคะ โอเคจากนั้นนั่งหลังตรงค่ะ ให้หลังตรงนะคะให้ขาเหยียดไปข้างหน้า จากนั้นนะคะ ยกมือขึ้นนะคะหายใจเข้า หายใจออกก้มตัวลงต่ำใช้มือจับหน้าแข้งนะคะเหมือนเดิม เอาเท่าที่ได้นะคะจากนั้นหายใจเข้าออกเป็นจำนวน5ครั้งค่ะหายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่1หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่2หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่3หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่4หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่5จากนั้นหายใจเข้า กลับมาอยู่ในท่านั่งตรงค่ะ จากนั้นทำสลับ อีกข้างหนึ่งนะคะ เหยียดขาข้างขวานะคะแล้วงอขาซ้ายนะคะเข้ามา จากนั้นนะคะให้คุณแม่นั่งหลังตรงหายใจเข้ายกแขนขึ้นค่ะ หายใจออกก้มตัวต่ำลงค่ะ ใช้มือจับที่ หน้าแข้งหรือขาของเรานะคะหายใจเข้าออก5ครั้ง หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่1หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่2หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่3หายใจเข้า หายใจออก ครั้งที่4หายใจเข้า หายใจออกครั้งที่5แล้วหายใจเข้า ดันตัวกลับมาอยู่ในท่านั่งตรงค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะจะเป็นท่ายืดเหยียดแผ่นหลังนะคะและยืดเหยียดแขนนะคะ ที่แม่หยกใช้ประจำนะคะ ท่านี้นะคะ ก็ให้คุณแม่นะคะนั่งอยู่ในท่าเทพธิดานะคะ เดี๋ยวจะหันไปทางด้านนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมดูนะคะนั่งอยู่ในท่าเทพธิดานะคะ ให้ปลายเท้านะคะเหยียดตรงนะคะ แล้วให้คุณแม่นะคะ ใช้มือนะคะ
วาดไปทางด้านหลังนะคะจับแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้คุณแม่นะคะหายใจเข้าหลังตรง หายใจออกก้มตัวลงต่ำ ถ้าคุณแม่ติดท้องนะคะก็ให้คุณแม่นะคะกางขาออกเล็กน้อยแบบนี้นะคะกางขาออกเล็กน้อยแบบนี้ เอากางแบบที่ว่า เวลาเราก้มตัวลงต่ำแล้วในท้องของเราจะได้ ไม่ติดขาของเรานะคะแล้ว หายใจเข้า หายใจออกนะคะก้มตัวลงต่ำนะคะหลังตรงนะคะ และหายใจออก
จากนั้นนะคะใช้มือ จากนั้นนะคะให้ยกแขนนะคะทั้งสองข้างที่เราเอามือประสานกันไว้ด้านหลังนะคะยกแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เป็นจำนวน5ครั้งค่ะหายใจเข้าครั้งที่3หายใจออก หายใจเข้า เมื่อกี้ครั้งที่4ครั้งนี้ครั้งที่5นะคะหายใจออก ตอนนี้นะคะให้ก้มได้มากที่สุดนะคะแต่ไม่ก้มมากจนเกินไปนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะหน้ามืดนะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วหายใจเข้าคืนตัวกลับมาค่ะ
อยู่ในท่าตรงนะคะ แล้วเอามือมาพักไว้ที่หน้าตักนะคะหายใจออก ท่านี้นะคะให้คุณแม่ค่อยๆยกศีรษะขึ้นนะคะ ระวังการเกิดอาการหน้ามืดได้นะคะ แล้วกลับมาอยู่ในท่านั่งพักค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าในการออกกำลังกายของแม่หยกที่แม่หยกใช้นะคะ คุณแม่นะคะที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะหรือยังไม่ตั้งครรภ์ก็สามารถนำไปออกกำลังกายได้ในทุกไตรมาสเลยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณแม่ท่านไหนไม่แน่ใจนะคะว่าตัวเองเนี่ยร่างกายของตัวเองเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้หรือเปล่านะคะก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอนะคะก่อนที่จะมีการออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะแม่หยกนะคะจะมาพูดถึงข้อดีนะคะในการออกกำลังกายในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะและคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แบบไหนนะที่ไม่ควรออกกำลังกาย นะคะมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะคะค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดรับชมคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่หยกขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ